ทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งนี่ ลูกเป็ดลูกเป็ดจ้ามาเลี้ยงเป็ดนำสาวสีเด้อทุกคนเด้อนี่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  ให้อาหารเป็ดนำกันจ้า ใช่แล้วห้ำเป็ดห้ำไก่บ่ได้มาเกลือบ่ นี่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  โอ้ยแมวไก่ <coughs> ลูกไก่แซวแซวทุกคนเบิ่งตีเบิ่งตีทุกคนมาเบิ่งนำกัน ประมาณนี้เนาะ เลี้ยงเป็ดก็สิประมาณ ถ้าเลี้ยงหัวอาหารก็สิประมาณสามเดือนแม่นได้ปล่อยออกเนาะทุกคนเนาะ หมดหัวอาหาร เดือนละสอบได้ประมาณ เป็ดห่านอยู่ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบโตนี่ต่อต่อหัวอาหารสอบหนึ่งทุกคนมาเบิ่งนำกันเนี่ย อืม สามเดือนแม่นได้ปล่อยออกเนาะทั้งเป็ดไข่แล้วก็เป็ด กา เป็ดกาก็สิเอิ้นชื่อหนึ่งก็คือเป็ดเกือกเนาะ เป็ด เป็ดลาด เอิ้นเอิ้นชื่อหนึ่งสิแม่นเป็ดเวียดเนาะเขาฮ้องเนาะเป็ดไข่นะทุกคนมาเบิ่งนำกันนี่เนาะ <coughs> นี่ สวัสดเสวยทุกคน เป็นไก่ดำ โอ้ย ไก่ดำแนวมาแต่อันนี้แนวมาแต่ข่อยบ่นี่ เออ <laughs> คุณเด็ดสไตล์นี่มันคุณโหลดไก่ของข่อยก็คุณ คุณคุณปล่อยออกไก่ก็ได้เบิดแหละ ปล่อยออก <coughs> ปล่อยซันนารีส่วนก่อนนั่นเด้เดี๋ยวนี้ยังประมาณสามสิบปลาย <laughs> กำลังพาโอ้ยไก่ไก่น้อยนี่ทุกคนไก่ช่างน้อยๆนี่ ไก่น้อยนี่ไก่ไผ่ไก่เจ้าบ่ ไก่แนวอีหยังแหละอันนี้ มันน้อยแท้ คันแนวไก่คอนคุ้นบ่มักอันนั้น บ่มักขี้ที่เจ้าของ <laughs> มีแต่แหบนำเจ้าของได้ไก่ท้องข่อยหั่น อืม ปี๊บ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 อืมทุกคนเบิ่ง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  เบิ่งนำกันการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบธรรมชาติเนาะทุกคน เฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะ หนึ่งโมงโอ้ยจะนายหอดเวลาเกลือหมูเนาะจะนำไปเกลือหมูต่อเนาะทุกคน ตอนนี้เบิ่งเป็ดไปก่อนเนาะนี่เป็นเป็ดสาวสีเด้อทุกคนเด้อ ประมาณนี้เนาะเป็ดไก่เฮาก็ได้ พอดีใส่ เดือนสิบสองเกี่ยวเขาเนาะ เลี้ยงใส่เดือนสิบสองทุกคนประมาณนี้โอ้โห ขอบใจหลายๆเด้อที่เขามารับชมจ้ะ